ได้ตามปกติ
หรือว่าเราอยู่ทำงาน หรือว่าเราทำ ดูแลแก้เอาออกไปคนออกบำบัด
ได้ค่ะ ฉันก็อยู่ซอยไหน ฉันต้องอยู่ซอย16/2บ้านเดิมบ้านเดิมบ้านเดิม
บ้านเดิมเหรอ
ค่ะบ้านเดิมค่ะสองหลังเหมือนเดิม
วันนี้ได้ ทาง ป้องกันจังหวัดนะครับร่วมกับผู้ใหญ่บ้านกำนัน และก็ชรบ หมู่ 3และหมู่ 7บ้านศูนย์ไหม จังหวัดมุกดาหาร ได้รับแจ้งรับร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับว่ามีความเดือดร้อน คือเด็กวัยรุ่นในชุมชน เตะฟุตบอล ดึก ใช้เสียงดัง มั่วสุมนะครับ เราก็เลย มาปฏิบัติหน้าที่ เพื่อดูแลความเรียบร้อยความสงบสุขของชุมชน บ้านเอื้ออาทรนะครับบ้านศูนย์ไหมใต้หมู่ที่ 7นำทีมโดยนะครับ รองนะครับผู้ช่วยต้นครับ ผู้ช่วยต้น แล้วก็ผู้ช่วย พรสวรรค์ หมู่ 3แล้วก็หมู่ 7ร่วมกันนะครับ